ข่าวการเสียชีวิตของอาจารย์คงยินก็แพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นในไม่ช้า ชาวญี่ปุ่นให้ความเคารพและรักปรมาจารย์ชาวพุทธผู้อายุยืนยาวคนนี้มาโดยตลอด ดังนั้นเมื่อพวกเขาทราบข่าวผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจึงไปที่วัดคินคาคุจิในเกียวโตเพื่อสักการะ และสถานีโทรทัศน์ก็รายงานข่าวชีวิตของเขาด้วย เมื่อลินวาเนอร์ขึ้นเครื่องบินและกำลังจะบินขึ้นและเดินทางกลับประเทศจีน โทรศัพท์มือถือของเธอยังคงได้รับข้อความด่วนเกี่ยวกับคองยิน ลินวาเนอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงขึ้นเครื่องบินกลับไปหาจินลิ่ง บนเครื่องบินซุนจื้อตงมาที่ห้องโดยสารด้านหน้าและเห็นหลินหวันเอ๋อซึ่งมึนงงขณะพิงหน้าต่าง เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังและถามด้วยความเคารพ คุณสบายดีไหม ลินวาเนอร์กลับมามีสติและยิ้มอย่างไม่เต็มใจ ดีมากแต่ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ และเธอยังคงมาญี่ปุ่นกับฉัน ซุนจื้อตงโค้งคำนับอย่างรวดเร็วและกล่าวว่า เป็นเกียรติของจื้อตงที่ได้นั่งอ่านต่อหน้าและข้าง หลังท่านหญิง ในปีที่ท่านไม่ได้อยู่ในประเทศจีนจื้อตงมักจะพูดถึงท่านกับพี่น้องหลายคนที่เติบโตมาด้วยกัน แม้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศและสาขาต่างๆ แต่เมื่อเราเริ่มพูดคุยสิ่งที่ทุกคนอิจฉามากที่สุดคือลาวจางจริงๆ มีเพียงเขาเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างคุณมาหลายปีแล้ว หลินว่านเอ๋อคร่ำครวญว่าแค่ทำงานหนักเพื่อเขาเขาอยู่กับฉันมาหลายปีแล้วและเขาไม่มีลูกด้วยซ้ำซุนจือตงถอนหายใจเบาๆ ในความเป็นจริงสำหรับพวกเราที่ไม่สามารถหามรดกของบรรพบุรุษได้ไม่จำเป็นต้องสืบสายเลือดต่อไป ว่าแล้วจู่ๆก็นึกถึงการเดินทางไปญี่ปุ่นสั้นๆ ครั้งนี้จึงถามเธอว่าคุณ อาจารย์คงยินเป็นเด็กกำพร้าที่คุณเลี้ยงดูมาด้วยหรือเปล่า ขวา หลินว่านเอ๋อพยักหน้าถอนหายใจและพูดว่า ย้อนกลับไปในญี่ปุ่นฉันรับเลี้ยงเด็กกำพร้าจำนวนมากจากเมืองเกียวโต เมื่อเวลาผ่านไปฉันได้รับชื่อเสียงเล็กน้อยในเมืองเกียวโตดังนั้นหลายคนจึงบอกว่าพวกเขาเป็นเด็กแรกเกิด เด็กที่ไม่ต้องการหรือไม่สามารถเลี้ยงดูได้จะถูกวางไว้ที่ประตูคฤหาสน์ของฉันและเจิ้งผิงก็เป็นหนึ่งในนั้น พูดถึงเรื่องนี้หลินว่านเอ๋อก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจเวลานั้นนานเกินไปแล้วและเด็กๆที่จากไปทีละคนมาซาฮิระเป็นคนสุดท้ายที่จากไป เขาก็จากไปเด็กเหล่านี้ที่ฉันเลี้ยงในญี่ปุ่น หายไปหมดแล้ว ซุนจื้อตงถามเขาว่า นางสาว อาจารย์คงยินคือคนที่คุณรักมากที่สุดในบรรดาเด็กเหล่านั้นหรือไม่ ลินวาเนอร์ส่ายหัว ไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นที่รักมากที่สุด เพียงแต่ชีวิตของเขาช่างน่าสังเวชที่สุดเท่านั้น พูดจบเธอก็หวนนึกถึงอดีตและกล่าวว่า แม่ของมาซาฮิระให้กำเนิดเขาเมื่ออายุได้ 17 ปีและเป็นช่วงเวลาที่หนาวที่สุดในเกียวโต หลังจากให้กำเนิดเขาแล้ว เธอก็ทิ้งเขาไว้นอกประตูคฤหาสน์ของฉันและกระโดดลงไปในแม่น้ำโยโดกาวะ เขาจมน้ำตายเองเนื่องจากสภาพอากาศในตอนนั้นมาซาฮิระที่เพิ่งเกิดใหม่คงไม่สามารถอยู่ได้ครึ่งชั่วโมง โชคดีที่เขาร้องไห้เสียงดังตั้งแต่ยังเด็ก เด็กคนอื่นได้ยินฉันและบอกฉันและฉันก็รับเขาเข้าไป ซุนจือตงถามด้วยความประหลาดใจ แล้วทำไมแม่ของเขาถึงฆ่าตัวตาย อัญญประกาศคู่ หลินว่านเอ๋อกล่าวว่า มารดาของมาซาฮิระได้ฝากจดหมายไว้กับมาซาฮิระ ซึ่งเชื่อกันว่าบิดาของเขาเป็นลูกเขยของตระกูลอิโตะในเกียวโตในขณะนั้น ส่วนมารดาของมาซาฮิระเป็นสาวใช้ของตระกูลอิโตะ บิดาของเขาถูกภรรยาเก็บกดตลอดทั้งวัน ดังนั้นเขาและมารดาจึงเดินสวนกันเป็นการส่วนตัว ต่อมามารดาของมาซาฮิระตั้งครรภ์และบิดาของเขากลัวที่จะถูกเปิดเผยจึงส่งเธอออกจากบ้าน มองหาบ้านหลังอื่นให้เธออยู่และคลอดลูก แต่ในที่สุดสิ่งต่างๆ ก็ถูกทำลายโดยคนรับใช้คนอื่นๆ ครอบครัวอิโตะต้องการกำจัดรากเหง้าและฆ่าเขาและแม่ของเขา ซุนจื้อตงงงเล็กน้อย มาหาลูกเขยเพื่อนอกใจทำไมครอบครัวอิโตะไม่ลงโทษเขาแต่กลับต้องการฆ่าสาวใช้แทน หลินว่านเอ๋อกล่าวว่า ครอบครัวอิโตะมีความวิตกกังวล เหตุผลที่พวกเขาต้องการรับสมัครลูกเขยก็เพราะหัวหน้าครอบครัวอิโตะในขณะนั้นมีลูกสาวเพียงคนเดียว เขาต้องการลูกเขยตามบ้านเพื่อสืบทอดสายเลือดของตระกูลอิโตะให้เขา พ่อของมาซาฮิระและอิโตะลูกสาวของตระกูลมีลูกชายแล้วในเวลานั้นชื่ออิโตะ เคอิจิหัวหน้าตระกูลอิโตะรู้เรื่องนี้และกลัวว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิต พ่อของมาซาฮิระจะพาลูกชายออกไปข้างนอกบ้านของอิโตะผ่านทางลูกชายของเขา เคอิจิอิโตะดังนั้นเขาจึงต้องการตัดหญ้า อิโตะเคอิจิ ซุนจื้อตงพึมพำ ชื่อค่อนข้างคุ้นเคย หลินว่านเอ๋ออธิบายว่า ไอโตะเคจิเป็นผู้ก่อตั้งตระกูลอิโตะที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เขาเปลี่ยนตระกูลอิโตะจากตระกูลที่ร่ำรวยในเกียวโตมาเป็นแชโบลที่ร่ำรวยในญี่ปุ่นเพียงลำพัง มาซาฮิระเป็นน้องชายต่างมารดาของเขา ทันใดนั้นซุนจื้อตงก็จำอะไรบางอย่างได้และอุทานว่า เมื่อ ดูเหมือนเย่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวอิโตะ ใช่ หลินว่านเอ๋อพยักหน้าและพูดพร้อมกับถอนหายใจว่า ถ้ามาซาฮิระยอมรับยาฟื้นฟูเขาอาจจะสามารถพบกับทาเคฮิโกะ อิโตะได้ในอนาคตเคอิจิ อิโตะเป็นคุณทวดของทาเคฮิโกะ อิโตะ เครื่องบินกลับมาหาจินหลิงในตอนกลางคืน หลังจากที่หลินว่านเอ๋อกลับมาเธอก็ขังตัวเองไว้ที่ลานอีกแห่งบนยอดหมู่บ้านภูเขาจือจินทันที เธอได้รับบาดเจ็บอย่างลับๆ ครั้งนี้เธอเห็นความว่างเปล่าและมีประสบการณ์การอำลาซึ่งทำให้เธอได้ตระหนักอย่างหนึ่ง หลังจากที่เธอรับเด็กบางคนมาเลี้ยงดูและเตรียมการรับมือกับโลกให้พวกเขามาโดยตลอดเธอก็หายไปจากโลกของพวกเขา ฉันคิดว่าพวกเขาลืมกันแต่ฉันไม่คาดหวังว่าเด็กเหล่านี้จะได้สัมผัสกับอารมณ์ของตัวเองมากกว่า100 ปีโดยไม่ลืมพวกเขา กงหยินเป็นแบบนี้เด็กคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่ฉันคิดว่าบางคนก็เหมือนกัน และลินวาเนอร์ไม่ค่อยมีความคิดริเริ่มที่จะติดต่อพวกเขาอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยและการแยกจากกัน แต่ในใจของลินวาเนอร์คนเหล่านี้เป็นลูกๆของเธอทั้งหมดเธอจะไม่พลาดพวกเขาได้อย่างไร ดังนั้นเธอจึงแอบตัดสินใจในลานอื่นๆ และใต้ต้นไม้ของแม่ของปูชา ถ้า WU เฟยันไม่ได้เป็นภัยคุกคามอีกต่อไปในอนาคตเธอจะต้องไปดูเด็กๆที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้ามันยังสายเกินไป สำหรับน้องคนสุดท้องอาจจะอายุ 70 ปี 3 วันต่อมางานศพของอาจารย์คงหยินจัดขึ้นที่เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่นและรู้สึกประทับใจที่บุคคลที่เป็นประธานในงานศพของคงหยินเป็นปรมาจารย์ชาวพุทธหนุ่มจากประเทศจีน และเพื่อนที่ลืมของคงหยินอาจารย์จิงชิง ศพของอาจารย์คงยินถูกเผาที่บ้านงานศพเกียวโต และทั่วทั้งญี่ปุ่นคาดหวังว่าอาจารย์คงยินจะสามารถทิ้งโบราณวัตถุได้หลังจากการเผาศพ แต่น่าเสียดายที่อาจารย์คงยินจากไปพร้อมกับขี้เถ้าเพียงไม่กี่ชิ้นหลังจากกลายเป็นเศษเสี้ยวของควันสีเขียว ตามความปรารถนาสุดท้ายของอาจารย์คงยิน ขี้เถ้าของเขาไม่ได้อยู่ที่คินคาคุจิ ซึ่งเพียงประดิษฐานบัลลังก์ทางจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่ขี้เถ้าของเขาโดยหัวหน้าลูกศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเขาถูกฝังอย่างเงียบๆในสุสานในเขตชานเมืองเกียวโต สุสานแห่งนี้ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปี เป็นหนึ่งในสุสานขนาดใหญ่แห่งแรกในเกียวโตและจำนวนผู้คนที่ฝังอยู่ที่นี่ก็สูงถึงหลายหมื่นคนแล้ว สุสานไม่มีห้องฝังศพใหม่ขายเมื่อ 2-3 ปีก่อน แต่บางคนซื้อสุสานที่ว่างเปล่าตั้งแต่เนิ่นๆและยังไม่ได้เปิด ในจำนวนนี้มีสุสานว่างซึ่งอาจารย์คงยินซื้อไว้เมื่อต้นปี หลังจากการฝังศพของอาจารย์คองยินหลุมฝังศพที่เป็นของเขาก็ถูกสร้างขึ้นด้านหน้าของหลุมฝังศพ อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่มีเพียง6ตัวอักษร สุสานของไซโตะมาซาฮิระเท่านั้นที่ถูกจารึกไว้บนหลุมฝังศพของเขาเช่นเดียวกับด้านล่างลายเซ็นของปีแห่งความตาย เพราะไม่เหลือวันเดือนปีเกิดอันที่จริงมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าเจ้าของสุสานนี้อายุเท่าไหร่ และไม่มีใครรู้ว่าสุสานแห่งนี้เป็นสถานที่ที่อาจารย์คงยินนอนอยู่ ถัดจากหลุมศพของไซโตะมาซาฮิระป้ายหลุมศพหลายแห่งที่มีนามสกุลไซโตะยังคงถูกสร้างขึ้นอย่างกระจัดกระจาย รวมถึงเคโกะไซโตะ โทยามะไซโตะ ฮิเดไซโตะ ซูสุไซโตะ เรียวไซโตะ และอื่นๆ ปีแห่งการเสียชีวิตของคนเหล่านี้กินเวลานาน และปีแรกสุดก็เสียชีวิตในปี 1926 ด้วยซ้ำ ไม่ทราบแน่ชัดอาจเชื่อกันว่าครอบครัวไซโตะบางครอบครัวฝังญาติที่เสียชีวิตไว้ที่นี่ แต่คนชราบางคนในเกียวโตรู้ว่าคนเหล่านี้ชื่อไซโตะโดยพื้นฐานแล้วเป็นเด็กกำพร้าที่มิสไซโตะผู้โด่งดังรับเลี้ยงไว้ในสมัยนั้น พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ส่วนใหญ่แพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นและแม้แต่ทั่วโลก แต่ก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิตก็ขอให้ครอบครัวฝังพวกเขาไว้ที่นี่โดยไม่มีข้อยกเว้น หลุมฝังศพของไซโตะมาซาฮิระและสุสานไซโตะเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่ไม่เห็นอะไรพิเศษนอกจากหลุมศพใหม่ แต่จะไม่เป็นความโรแมนติกแบบอื่นได้อย่างไรสำหรับเด็กกำพร้าที่เติบโตมาด้วยกัน ไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่สนิทสนมกันเหมือนพี่น้องที่จะถูกฝังไว้ด้วยกันหลังความตาย